แม้ว่าเห็ดพิษ 70-80 สายพันธุ์ และมีเพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นที่เป็นพิษร้ายแรง เมื่อกินเข้าไปแต่เห็ดพิษเหล่านี้หลายชนิด มีลักษณะคล้ายคลึงกับเห็ดชนิดที่รับประทานได้ จึงเป็นอันตรายอย่างยิ่ง รับฟังต่อ เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเห็ดพิษที่น่ากลัวเหล่านี้ หมวกแห่งความตายหรือ Amanita phalloides เห็ดพิษชนิดนี้ อาจเป็นเห็ดที่อันตรายที่สุดโดยพบได้ทั่วทั้งยุโรป และมีลักษณะ คล้ายกับเห็ดฟางที่กินได้และเห็ดซีซามา เห็ดชนิดนี้มีพิษที่ทนความร้อนได้ดี และสามารถทำลายเซลล์ทั่วร่างกายได้อย่างรวดเร็ว ภายใน 6-12 ชั่วโมง หลังจากรับประทานเข้าไป ผู้ป่วยจะมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงอาเจียน และท้องเสียเป็นเลือดทำให้สูญเสียน้ำจากเนื้อเยื่ออย่างรวดเร็ว และกระหายน้ำมาก ไม่นานหลังจากนั้น ผู้ป่วยจะมีอาการของตับไตและระบบประสาท ส่วนกลางอย่างรุนแรงตามมา เช่นปัสสาวะออกน้อยลง และน้ำตาลในเลือดลดลงภาวะนี้ทำให้ผู้ป่วยโคม่าและเสียชีวิตในมากกว่า 50% ของเหตุการณ์ทั้งหมด ผู้เสียชีวิตที่สำคัญ ได้แก่สมเด็จพระสันตันเปาคลำคนที่ 7 ซึ่งเสียชีวิตจากการวางยาพิษ โดยไม่ได้ตั้งใจในปีคศ 1534 และอาจรวมถึงจักรพรรดิโรมันคลอดิอุสในปีคศ 54 เชื้อราโคโนไซบี Conocybe filaris เป็นเห็ดที่มีลักษณะไม่เป็นอันตราย ซึ่งพบได้ทั่วไปในแถบแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือเห็ดซี ฟิลาริส มีสารพิษจากเชื้อราชนิดเดียวกับเห็ดพิษชนิด Death Cap และอาจถึงแก่ชีวิตได้หากรับประทานเข้าไป อาการทางระบบทางเดินอาหารมักเริ่มเกิดขึ้น ภายใน 6-24 ชั่วโมง หลังจากรับประทานเห็ดชนิดนี้ ซึ่งมักนำไปสู่การวินิจฉัยผิดพลาดในเบื้องต้นว่าเป็นโรคอาหารเป็นพิษ หรือไข้หวัดลงกระเพาะ ผู้ป่วยอาจดูเหมือนจะหายดีแล้ว แต่กลับมีอาการทางระบบทางเดินอาหารที่เป็นอันตรายถึงชีวิตอีกครั้ง ร่วมกับตับและไตวาย เว็บแคปหรือสายพันธุ์คอทิเนเรียส เห็ดเว็บแคปทั้งสองสายพันธุ์ได้แก่ เห็ดเว็บแคปร้ายแรง Cortinarius rubellus และเห็ดเว็บแคปของคนโง่ Cortinarius orellanus มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากเมื่อเปรียบเทียบกัน และเมื่อเปรียบเทียบกับเห็ดชนิดที่กินได้หลายชนิด เห็ดเหล่านี้มีพิษที่เรียกว่าออเรลลานิน ซึ่งในตอนแรกทำให้เกิดอาการคล้ายกับไข้หวัดใหญ่ทั่วไป ออเรลลานินมีระยะแฝงที่ยาวนานอย่างน่าสะพรึง กลัวและอาจใช้เวลา 2 วันถึง 3 สัปดาห์ จึงจะทำให้เกิดอาการ ซึ่งมักนำไปสู่การวินิจฉัยผิดพลาด พิษนี้ทำให้ไตวายและเสียชีวิตในที่สุด หากไม่ได้รับการรักษาในปี 2008 นิโคลัส อีแวนนักเขียนชาวอังกฤษ ได้รวบรวมเห็ดเว็บแคปไปให้ญาติของเขา โดยผิดพลาดส่งผลให้เขาต้องเข้าโรงพยาบาล 4 คน เขาภรรยาและพี่เขยของเขาต้องได้ รับการปลูกถ่ายไตอันเป็นผลจากพิษดังกล่าว หมวกคลุมฤดูใบไม้ร่วงหรือเกลเรนมาจิน เห็ดเกลเรนมาจินเป็นเห็ดที่เน่า เปื่อยได้ทั่วซีกโลกเหนือและบางส่วนของออสเตรเลียมีสารอะมาทอกซินชนิดเดียวกับเห็ดพิษชนิด Death Cap หากกินเข้าไปจะทำให้เกิดอาการท้องเสีย อาเจียนอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ และตับเสียหายและอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้หากไม่ได้รับการรักษา แม้ว่าจะไม่ได้มีความคล้ายคลึงกับเห็ดชนิดที่รับประทานได้มากนัก แต่การเสียชีวิตและถูกวางยาพิษหลายครั้งเกิดจากนักสะสมที่เข้าใจ ผิดว่าเห็ดชนิดนี้เป็นเห็ดซิโลไซบ์ที่มีฤทธิ์หลอนประสาท นางฟ้าทำลายล้างหรือสายพันธุ์แอมไนต์ เห็ดนางฟ้าทำลายล้าง เป็นเห็ดสีขาวล้วนหลายสายพันธุ์ในสกุลแอมไนต์เชื้อราที่มีพิษร้ายแรงนี้ มีลักษณะคล้ายกับเห็ดกระดุม และเห็ดฟางมากและมีการเก็บรวบรวมโดยไม่ได้ตั้งใจหลายครั้ง หนึ่งในสายพันธุ์เหล่านี้คือ Amanita bisporigera ซึ่งถือเป็นเห็ดที่มีพิษมากที่สุดในอเมริกาเหนือ อาการต่างๆจะเกิดขึ้นภายใน 5-24 ชั่วโมง โดยมีอาการอาเจียน เพ้อคลั่งชักท้องเสีย ตับ และไตวาย และมักทำให้เสียชีวิต โปโดสโตรมาคอนูดาเม เชื้อราหายากชนิดนี้ มีถิ่นกำเนิดในเอเชีย และเป็นสาเหตุการเสียชีวิตจำนวนมากในญี่ปุ่น และเกาหลี เชื้อราสีแดงมีสารพิษร้ายแรงที่เรียกว่าไมโคทอกซินไตรคีซีน ซึ่งอาจทำให้หลายอวัยวะล้มเหลวในผู้ที่โชคร้าย พอที่จะกินเข้าไปอาการของพิษ ได้แก่ปวดท้องผิวลอกผมร่วงความดันโลหิตต่ำตับตายไตวายเฉียบพลัน และอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้หากไม่ได้รับการรักษา ด้วงงวงมรณะหรือ Lepiotabranioincarnate เห็ดพิษชนิดนี้มีพิษร้ายแรงเห็ดชนิดนี้ มีการกระจายพันธุ์อย่างกว้างขวางในยุโรป และบางส่วนของเอเชีย เห็ดชนิดนี้ค่อนข้างไม่เป็นอันตราย และมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเห็ดที่รับประทานได้ แม้ว่าพิษจะไม่ค่อยพบเห็นบ่อยนักก็ตาม การรับประทานเห็ดพิษโดยไม่ได้ตั้งใจอาจทำให้เกิดพิษต่อตับอย่างรุนแรง และอาจถึงแก่ชีวิตได้หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที